สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่สามกรกฎาคมครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอา โปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ การวิเคราะห์ฟุตบอลมาฝากเพื่อนๆพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ ไฮไลท์ก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับ ก็ วันนี้ก็มีลงทำการแข่งขันกันอยู่สองคู่นะครับ คู่แรกเวลาห้าทุ่มครับเป็นเช็กพบเดนมาร์กส่วน คู่ที่สอง ก็เป็นทางฝั่งยูเครนพบอังกฤษนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันสองคู่นะครับ ก่อนที่จะไปฟังผลการวิเคราะห์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ ยังเปิดรับแล้วก็เข้ามาใช้บริการกันได้ครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับรายเดือนสามร้อยบาท ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับเป็นเช็คนะครับพบเดนมาร์กจะคิกออฟกันในเวลาห้าทุ่มนะครับคู่นี้ คู่นี้สถิติ head to head ที่พบกันมานะครับห้านัดหลังสุดก็เป็นทางฝั่งเดนมาร์กครับชนะไปหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปสี่ครั้งครับ เช็คนี้ก็นัดล่าสุดนี้เอาชนะเนเธอร์แลนด์มาครับเนื่องจากเนเธอร์แลนด์ก็เหลือสิบคน ก็เอาชนะมาได้นะครับในรอบสิบหกทีมนะครับส่วนเดนมาร์กรอบสิบหก สิบหกทีมนี้เอาชนะเวลมานะครับถล่มเวลไปสี่ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ก็ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ยังมองไปที่เดนมาร์กครับ ถึงแม้ช่วงรอบแบ่งกลุ่มจะกระท่อนกระแท่นสักหน่อยนะครับแต่ ช่วงหลังก็เข้าฝักเล่นเป็นทีมเวิร์กได้ดีนะครับเห็นได้ชัดจากเกมที่ เอาชนะเวลไป สี่ศูนย์ ทำให้เกมรุกดูดีขึ้นครับ คู่นี้ยังมองไปที่เดนมาร์กนะครับ น่าจะเอาชนะเช็คได้นะครับเช็คที่เอาชนะล้มเนเธอร์แลนด์มาก็เนื่องจากเนเธอร์แลนด์เหลือผู้เล่นเพียงสิบคนนะครับ ดังนั้นก็ยังวัดอะไรไม่ได้ครับเกมนี้จึงมองไปที่เดนมาร์กมากกว่าครับ สกอร์ที่คาดก็ ศูนย์สอง ครับเป็นเช็คครับที่แพ้กับเดนมาร์กไปศูนย์ประตูต่อสองคู่นี้เชียร์เดนมาร์กครับ ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับก็เป็นทางฝั่ง ยู เค นะครับจะพบอังกฤษคู่นี้ก็จะคิกออฟกันในเวลาตีสองนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน head to head ครับห้านัดหลังสุดเป็น ยู เค นะครับชนะไปหนึ่งครั้งอังกฤษชนะสองครั้งและเสมอกันสองครั้งครับ ส่วน ยู เค นะครับนัดล่าสุดนี้เอาชนะสวีเดนมานะครับ ก็ผลงานดีนะครับส่วนอังกฤษนี่ก็ล้มอินซีเล็กเยอรมันมานะครับสองประตูต่อศูนย์ ก็ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เกมนี้มองไปที่ทางฝั่งยูเครนมากกว่า เอ้ยขออภัยนะครับ ทางฝั่งอังกฤษมากกว่านะครับ เกมรับเกมรุกค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ กองหน้าก็น่าจะเป็นแฮร์รี่เคนแล้วก็ลาซิมลาฮิมสเตอร์ลิงครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีสอดแทรกอย่างฟิลฟอร์เดนครับ เกมรุกค่อนข้างหลากหลายกว่านะครับสำหรับอังกฤษแล้วก็เกมรับค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ ทางฝั่งยูเครนยังเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เกมรับยังเสียประตูง่ายอยู่นะครับ ยังมีปัญหานะครับ เกมรับไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นจึงเกมนี้จึงมองไปที่อังกฤษนะครับ น่าจะเอาชนะยูเครนได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดก็ ศูนย์สอง ครับ เป็นยูเครนนะครับที่แพ้ให้กับอังกฤษไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง คู่นี้ฟันธงเชียร์อังกฤษนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ วันนี้ก็เอามาฝากกัน สอง คู่นะครับ การวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นของเกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครับ ก็เป็นเดนมาร์กและอังกฤษครับ สองทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับสมัยก็ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ เข้ามาใช้บริการกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ